ขบวนรถพิเศษเปล่าที่ 1079 ต้นทางสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชี เป็นชุดรถของขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสถานีสวนสมบริพัตรปลายทางสถานีกรุงเทพ ที่ หลังจากทำขบวนถึงสถานีกรุงเทพในวันอาทิตย์เสร็จนะครับ ในคืนนั้นเองนะครับก็จะทำการ ตั้งขบวนเป็นขบวน 1079 เพื่อตั้งขบวน 314 จากชุมทางบ้านภาชีปลายทางสถานีกรุงเทพในเช้าวันจันทร์นั่นเองครับ ตอนนี้ขบวน 1079 ทำการหยุดเพื่อการเดินรถเป็นเวลา 1 นาที และเดินทางต่อครับ ขบวน 1079 ได้อันสตอมครับดีเซลทำการหมายเลข 4220 ครับ ชุดรถตลอดขบวนความยาวอยู่ที่ 7 คันครับ